เอาล่ะเจ้าอีดังไฟให้หยังกินนี่
สิแกงหน่อไม้จ้าตอนเที่ยง
แกงหน่อไม้พี่น้อง
แกงหน่อไม้ให้กิน
มานั่นอย่านั่งเฮ็ดเองเลยบ่
เฮ็ดเองสิคะ
โถหน่อไม้โอ้มันนี่คือเฮ็ดตอนใหญ่เลยครับ
อันนอเดียวจ้า
โอ้ครับอ๋อโอเคโอเคมีตอนหน่อยตอนใหญ่ผสมผสานกัน อันนี้ก็ได้ลูกชิ้นมาใส่เข้าแล้วพี่น้อง
จ้า
ผักขา
ลูกชิ้น
อันนี้ก็เฮ็ดหยังในครกเนี่ยครับ
สิตำข้าวเบื่อ
ครับผมพริกเหี่ยวๆในตู้เย็นของเรานะครับ
บ่ได้เหี่ยวเด้อสดเด้อสิบอกให้
สดบ่ล่ะเอาสดก็สดเหี่ยวก็เหี่ยว
พริกขี้หนูสินะจะบอกให้
<laughs> ข้างหม้อใส่ยานางลงไปแล้วครับ เอาพี่น้องตำเข้าไปโอ้เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่ข้าวเบื่อเข้าไป ใส่เห็ดเฟียงลงไปพี่น้อง เต็มหม้อเลย ใส่เกลือลงไปพี่น้อง
จะแกงเห็ดหรือแกงหน่อไม้รวมกันเลย
<laughs> ใส่ปลาร้าปลาแดกเข้าไปพี่น้องเอ๋ย ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกแต่ตอนนี้เราทันสมัยนะ ยุคปี 20 นี่เราปลาแดกปรุงรสนะครับ ไม่ใช่ปลาแดกกันทำเอง <laughs> เหมือนสมัยเก่า แต่ว่าอร่อยเหมือนกันครับ
อยากกินแบบทำเองอ่ะมันแซ่บ
ครับผม ใส่แป้งนัวไปพี่น้องมัน โอเค
ใส่ลายแซ่บลายกับโตแป้งนัวนี่ละ
อ้าวพี่น้องมาเนี่ย วันนี้กระชันฉากสุดท้ายจูวาบเข้าไปผักเน่า ผักเน่าๆเหม็นๆ แต่ว่าดูในหม้อบ่เห็นหรอกพี่น้องมันข้วนมันไฟมันกา เราใช้เตาถ่านนะเอาเลยครับ
ซิมมาก็เด้อซิมมาก่อน ของผักขา
เป็นจังได จังไดครับโอ้เดี๋ยวมาลาหน่อยกับน้องมัน
พอดีเลยพี่น้องพอดี
เฮ็ดจังไดพอดีเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได
มันคือพอดีบ่
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ โอเค
ฟ้าแซ่บ
เอา ไม่ยังอีกแล้วครับมัน
คั่วกุ้งมันจะแกงหน่อไม้
เอาพี่น้อง ใกล้สุกยังล่ะ
สุกแล้วจ้า
คือคั่วกุ้งนะพี่น้องนะ
ทำนี่ก็พอแล้วคั่วกุ้งน้อย
โอ้โหน่ากินไหมครับพี่น้องสุดยอดครับผม เอาพี่น้องมาพี่น้องเรียบร้อยครับผม ว่านะหน้าตาเฮา คือคั่วกุ้งพี่น้อง อันนี้คือแกงหน่อไม้โอ้โหสุดยอดมาก แล้วก็ผักบุ้งสดๆเด็ดออกมาจากสวนมาขายใหม่ๆมาพี่น้องเรียบร้อยครับผม
มาจ้าพี่น้องมากินข้าวเที่ยงกันสวัสดีค่ะ <laughs> ลากันไป
สวัสดีค่ะ ใจเย็นใจเย็นลูก
เอาพ่อมาเอาลูกเร็วแม่จะกินข้าว มาค่ะพี่น้องแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ
มื้อนี้เหนียวคักอยู่จ้ะ เหนียวเข้มข้น
เหนียวแล้วก็อร่อยด้วย
แซ่บไม่ดีแกงหน่อไม้มื้อนี้
ไม่ได้เหนียวอย่างเดียว
ครับ
แซ่บกว่าซุมื้ออยู่ได้มื้อนี้
อันนี้ว่าอีกแล้ว
เอ้า อีหลี
มื้อนี้เป็นหยังบ่แซ่บ
จักมันเป็นอะไร
ลืมสูตร
หิว มันเป็นแนวหิวพี่น้อง
แซ่บ แซ่บกว่าซุมื้อ
เอากินกินจ้ะ แซ่บกว่าซุมื้อก็กิน มันสิบ่
ส่งสีบ่เหลือคือเก่า
มันสิบ่แซ่บนำข้าวนะ ข้าวเหนียวให้หุ่น สองมื้อแล้ว
ขายบ่ดีได้ข้าว
กินดูอยู่พี่น้อง แต่ว่าข้าวหากินหน่อย กินแต่แนวกิน แบบนี้เนาะ
แซ่บ โกเด้งบ่อันนี้
จากซีพี
อร่อย
น้ำมันซื้อเอาเด้อพี่น้อง ไปหา ไปตลาดมื้อเช้า เป็นหน่อหนึ่งพอดีก็เลยซื้อ 20 บาท
ก็ถืกแพง
มันมีหน่อเดียว ไปหาก็ได้โลดหน่อไม้น่ะ แหนงมันน่ะคือสิขึ้นเต็มดอกบาน
กลัวฝนตกเนาะ แล้วก็ฮ้อน
มันมีรถไปเดี๋ยวนี้ ลาดเขาก็ปิดเบิด เอารถไปสอบกันละ ระวังลมมันจะพัดมา กล้องมันจะปลิว
แซ่บ
มันจะแซ่บแบบนั้นหน่อย
แซ่บ ตัวนี้แห้งแซ่บ
แต่หน้าก็สิแซ่บกว่าอีก เพราะคนตลอด ตลอดกินพี่น้องอะ ติย่อง ย่านไปกินฝีมือมน
เบิดครัวเฮือนมีแม่ครัวมนแหละ เฮ็ดแซ่บกว่าหมู่
เนาะ ย่านไปกินฝีมือ แม่ครัวมนสมัครย่อ แซ่บ หอยก็สุกเลยเนาะ ไปเฮ็ดงานซุมื้อหยุดเลย
ไปซุมื้อ
แล้วอ่อนเพิ่นน่ะ เบอร์งาน
ดีแต่ว่าทำสวน เลยบ่มีผลกระทบปานใด
อยู่แต่ในป่า ก็ในนาผลไม้นั่นน่ะ หาเก็บมังคุด ผู้ใดเก็บเก่งก็ได้มื้อละเป็นพันเด้อ แต่บ่ฮู้ว่ามังคุดปีนี้สิราคาดีคือปีที่แล้วบ่
ปีที่แล้วแพงมาก
แพง
มันยามถืกก็ถืกอีหลี 30 กว่าบาท
โลละ 50-60 เนาะปีที่แล้ว อร่อยพี่น้องจ๋า กุ้งนี่ต้องเด็ดหัวมันออก สั้นแล้วมันดำ โดดน้ำเลย มิ่งเลย
หูดับเลยบ่
มื้อนี้อากาศร้อนกว่าเมื่อวานพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ร้อนอยู่แต่ว่าลม มื้อนี้อ้าว ไวรัสแถวนี้ตายไปแล้วล่ะ มันบ่มาหาหมู่ดอกเนาะ แต่ว่าทางสิว่าเมืองระยองนี่คือว่าติดเชื้อน้อยเนาะ แค่สามคนน้อย ก็บ่มีอีก แบบว่ามันอยู่แบบ จั่งใดล่ะ มันอยู่แบบเมืองอันผลไม้เนาะ มันมีแต่ป่า มันบ่ได้อยู่แบบชุมชนคนหลายๆ พี่น้อง
พื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นสวน
เป็นสวน เป็นสวนผลไม้ เชื้อโรคมันเลยบ่ค่อยมีมา นอกจากซุมแบบพนักงานโรงงานแบบ อาจจะเกี่ยวกัน ถนนหนทางเงียบเบิดเลยเด้พี่น้อง ทางนี้บ่มีรถมีลาแล้ว แซ่บนะ ข้อยกินผักบุ้ง ข้อยบ่กินใบ แล้วข้อยกินแต่ก้าน
อร่อย
เบิ่งนั่นกองไปเลย กินแต่ก้าน บ่กินใบ บ่ฮู้คือกัน บ่มัก อร่อย มีพี่น้องเพิ่นบอกว่าสาวหล้าน้อยนี่กินข้าวเรียบร้อย คือสิเกรงใจเนาะ เพิ่นว่า เลยเกรงใจแล้วพี่น้อง เพิ่นเป็นคนกินข้าวแบบนี้ กินกับพ่อกับแม่ก็แบบนี้ คือสิเกรงใจเฮ็ดอิหยัง บ่มีแนวเกรงใจดอก นางยังกินข้าวแบบนี้ จ๊ะเอ๋ เอ้ย ยิ้ม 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 แม่อิ่มแล้วลูก ให้พ่อปิดกล้องให้ก่อน พ่อจากพี่น้อง
พบกันใหม่คลิปหน้า
ให้เบิดเจอหลังใหม่ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ